สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 470 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์นะครับหมายเลขโทรศัพท์และส่งไลน์กันมาได้นะครับ ในตอนที่ 470 เนี่ยก็มีแฟนคลับนะครับสอบถามในเรื่องของเหตุหย่าอะไรหย่าได้อะไรหย่าไม่ได้ก็คือเหตุในเรื่องของการไม่สมัครใจมีเพศสัมพันธ์ของสามีภรรยาและเหตุในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวเป็นเรื่องที่ละหองละแหงอย่างเนี้ย คำถามก็คือมันจะฟ้องหย่าได้ไหม เบื้องต้นเนี่ยทนายวีรยุทธได้พูดหลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับในส่วนเกี่ยวกับเหตุฟ้องหย่านะครับ เหตุฟ้องหย่าเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยตามกฎหมายจะต้องเป็นเหตุที่ขั้นรุนแรงแตกหักนะครับอย่างเช่นชายมีหญิงชู้เป็นภรรยาอันนี้รุนแรงใช่ไหมครับหรือเช่นการทำร้ายร่างกายนะครับการด่าบุพการีการละทิ้งร้างกันคือไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะ1ปีหรือสมัครใจแยกกันอยู่3ปี อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุหย่าในขั้นรุนแรงนะครับหรืออีกฝ่ายประพฤติชั่วนะครับทำให้เดือดร้อนเกินควรนะครับให้รับความอับอายขายหน้าอย่างร้ายแรงอย่างนี้ก็เป็นเหตุหย่านะครับทีนี้ ประเด็นที่แฟนคลับเนี่ยสอบถามกันเข้ามาก็คือ กรณีที่ภรรยาเนี่ยไม่สมัครใจ ที่จะร่วมประเวณีกับสามีนะครับ อย่างเช่น สามีต้องการขอหลับนอนกับภรรยาภรรยาบอกว่าไม่ยินยอมนะครับแน่นอนว่าตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า จะบังคับให้ ภรรยาเนี่ยหลับนอนกับสามีไม่ได้เพราะการหลับนอนเนี่ยเป็นสิทธิตามกฎหมายที่จะยินยอมหรือไม่ก็ได้ถึงแม้คุณจะจดทะเบียนสมรสแล้วกฎหมายก็ห้ามนะครับว่าห้ามไปบังคับข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นแม้จะเป็นภรรยาของตนก็ทำไม่ได้นะครับอันนี้ทุกคนทราบกันดีนะครับทีนี้ในเรื่องของเหตุหย่านะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ชายนะครับภรรยาไม่สมัครใจที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเรานะครับ ตามกฎหมายเนี่ยศาลเคยตัดสินว่าอย่างไรแน่นอนครับในคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ ที่6นะครับ25นะครับ6625ครับทับ2549 6625ทับ2549เนี่ยได้วินิจฉัยในปีพ.ศ. 2549นะครับว่า กรณีที่ภรรยาเนี่ยสมัครใจไม่มีเพศสัมพันธ์กับสามีโดยสามียินยอมและอยู่กันมา13ปีต่อมาสามีจะมาฟ้องหย่าภรรยาว่าภรรยา ไม่สมัครใจมีเพศสัมพันธ์กับสามีสามีจะฟ้องหย่าภรรยาโดยอ้างเหตุว่าภรรยากระทำการอันเป็นปรปักษ์ต่อการเป็นสามีภรรยากันอย่างร้ายแรงคือการไม่ให้ร่วมประเวณีเนี่ยไม่ได้ นะครับ อย่างเช่น หรือว่ากรณีที่ภรรยาเนี่ยไม่ได้ทำงานบ้านนะครับ ไม่ออกงานสังคมเนี่ยก็ มันเป็นเหตุเล็กน้อยนะครับ ตามกฎหมายเนี่ย ก็ต้องถือว่าสามีเนี่ยจะไปฟ้องหย่าภรรยาในเรื่องนี้ไม่ได้ ฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วนะครับว่ากรณีที่ภรรยาเนี่ยไม่สมัครใจมีเพศสัมพันธ์กับสามีเนี่ย สามีเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นเหตุหย่า นะฮะอันนี้เจอกันบ่อยนะครับ ในคดีหย่าก็เจอกันบ่อยนะครับ ส่วนมากก็จะไม่ได้หย่า แล้วคนที่อ้างก็จะเป็นผู้ชายนะครับแต่ถามว่าผู้หญิงมีไหมก็มีนะครับ ผู้หญิงก็มีนะครับ อันนี้เราเอาเรื่องมาพูดนะครับ ที่เราไม่เปิดเผยนะครับว่าชื่อใครนะครับ ผู้หญิงก็มีนะครับ โดยอาจจะอ้างนะครับ ผู้หญิงอาจจะว่าอ้างว่า ตัวเองนั้นมีอารมณ์ทางเพศค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ เกิดผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยทำเรื่องอย่างว่านะครับ ผู้หญิงก็เลยมาฟ้องว่า มันทำน้อยเกินไปอะไรเงี้ย ก็เลยอ้างเป็นเหตุหย่าอย่างนี้นะครับ ตามกฎหมายอ้างไม่ได้นะครับ เพราะว่าการสมัครใจร่วมประเวณีเนี่ยมันต้องเกิดด้วยความยินยอมกันทั้งสองฝ่าย อันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ต้องจะเกิดจากประสบการณ์จริง ๆ นะครับ อย่างเช่นที่เจอ บ่อยๆของทนายเนี่ย เจอไม่ได้เจอบ่อยหรอก เจอนานแล้ว ก็คือเรื่องที่ กรณีผู้ชายเนี่ยจะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงนะครับ ซึ่งเป็นสามีภรรยาจดทะเบียนสมรสกันเนี่ย ผู้ชายเนี่ยก็ ขอมีเพศสัมพันธ์ผู้หญิงบอกว่า ไม่อยากมีนะครับ ถ้ามีต้องไปใส่ถุงยางนะครับ ผู้ชายก็บอกว่าทำไมต้องใส่ถุงยางในเมื่อเป็นสามีภรรยากันนะครับ ผู้ชายก็เลยเอามาฟ้องหย่าว่า ผู้หญิงไม่ยินยอมนะครับ อ้างว่าต้องใส่ถุงยางอนามัยก่อนนะครับ อันนี้มันก็ฟังไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ เหมือนที่ทนายบอกเมื่อกี้นะครับ หรือว่าอีกกรณีหนึ่ง ผู้ชายต้องการมีบุตรกับผู้หญิงนะครับ เลยอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงนะครับ แล้วก็ไปขอให้ผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์ ผู้หญิงก็เลยบอกว่ายังไม่ต้องการมีบุตรนะครับ ทีนี้ การที่เขาไม่ต้องการมีบุตรเนี่ย มันก็ต้องเกิดจาก ความยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่าย การจะมีบุตรไม่มีบุตรนะครับ การจะสมัครใจร่วมประเวณีหรือไม่ร่วมประเวณีเนี่ยมันต้องเกิดจากความยินยอมทั้งสองฝ่าย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง บอกว่าฉันพร้อมที่จะมีอีกฝ่ายหนึ่งบอกฉันไม่พร้อมที่จะมีฉันอายุน้อย หรือว่าฉันนะกำลังทำงานอยู่ หรือจะไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันมีผลเกี่ยวกับหน้าที่ทางงาน อาจจะเป็นนักร้องดารานะครับ ศิลปินนะครับ ซึ่งปกปิดนะครับว่าไม่อยากจะมีบุตรตอนนี้ อาจจะมีผลกระทบด้านชื่อเสียง ก็เคยมีนะครับ มีนะครับ มี ทีนี้เราเบื้องต้นกันไปนะครับ โดยสรุปเนี่ยเราก็สรุปอีกครั้งนะครับ ว่าการฟ้องหย่าเพราะ ร่วมประเวณีเนี่ยมันฟ้องไม่ได้นะครับ เพราะการร่วมประเวณีต้องสมัครใจ อันนี้เราทวนกันแล้วนะครับ ทีนี้ที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเหตุหย่าเรื่องอื่นล่ะ เช่น สามีอยากจะหาเรื่องภรรยาหย่านะครับ อาจจะมีแฟนใหม่แต่แอบกิ๊กไว้นะครับ ไม่บอกภรรยาอย่างเงี้ย สามีก็อาจจะสร้างเรื่องขึ้นมาสักเรื่องหนึ่ง ก็เลยอาจจะถามทนายนะครับ ว่าสร้างเรื่องขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งว่าขอหย่ากับภรรยาได้ไหม ก็เกิดมันหย่ายากจริงๆเนี่ยขอสร้างเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆในครอบครัวเนี่ยขอหย่ากับภรรยาได้ไหมอย่างเช่นเรื่องอะไรครับอย่างเช่นเรื่องนี้ครับ ในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4404/2558 ครับตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2558 เนี่ยวินิจฉัยว่าการที่ภรรยาแสดงอาการไม่ต้อนรับไม่คุยกับมารดาสามีทั้งที่ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆที่มารดาสามีมาพักอาศัยด้วยนั้นเป็นเพียงการกระทำที่ไม่เหมาะสมถือไม่ได้ว่าเป็นการทรมานจิตใจสามีอย่างร้ายแรงสามียังไม่มีสิทธิ์ฟ้องหย่าภรรยานะครับสามีอ้างในคำฟ้องครับว่า แม่ฉันมาที่บ้านเนี่ยเธอก็ไม่เคารพแม่ของฉันนะครับแล้วเธอเนี่ย ก็ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆที่แม่ของฉันเนี่ยมาอยู่ที่นี่ดังลูกสะใภ้ที่เป็นที่ดีพอสามีก็เลยบอกว่ากรณีเช่นนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเหตุหย่าในเรื่องของการทรมานจิตใจสามีอย่างร้ายแรง นะอ้างไปว่าได้รับความเสียหายเดือดร้อนเกินควรนะครับอันเป็นเหตุหย่าตามมาตรา 1516 วงเล็บ 2 อ้างเข้าไปอย่างนี้ ศาลฎีกาเห็นว่าไม่มีเหตุหย่าอันนี้ก็เป็นเหตุหย่าเรื่องระหองระแหงเล็กน้อยนะครับหรืออีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6483/2534 ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2534 เนี่ยก็วินิจฉัยว่า สามีฟ้องหย่าภรรยาอ้างว่าภรรยาไม่สนใจในความเป็นอยู่ของสามีทั้งที่ว่าสามีเป็นโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงเป็นคนมีอายุมากแล้ว ภรรยาไม่สนใจจัดหากับข้าวนะครับไม่ หุงข้าวไม่ซักผ้านะครับไม่กวาดพื้นนะครับไม่ถูพื้นอะไรเงี้ย แล้วก็ภรรยาเอาเงินของสามีไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันส่วนตัวนะครับ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยหากเป็นความจริง ก็เป็นกรณีที่ภรรยาเนี่ยปฏิบัติตนในฐานะภรรยาบกพร่องไปเท่านั้น ถือไม่ได้ว่าเป็นกรณีที่ทำให้สามีได้รับความทรมานร่างกายหรือจิตใจอย่างร้ายแรงหรือกระทำการอันเป็นปรปักษ์กับสามีอย่างร้ายแรงสามีไม่มีสิทธิ์ฟ้องหย่าภรรยาเห็นไหมครับไอ้เรื่องพวกนี้ผมเจอบ่อยมากถ้าแฟนคลับโทรมาเนี่ยถ้ามีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็แนะนำว่าฟ้องหย่าไม่ได้นะครับคุณไปหาเหตุอื่นอย่างเช่นละทิ้งร้างเกิน1ปีสมัครใจแยกกันอยู่3ปีหรือมีชู้อะไรก็ว่ากันไปหรือด่าบุพการีอันนี้ง่ายเลยนะครับถ้ามีคลิปเสียงวิดีโอหรือข้อความในแชทไลน์เนี่ยมันก็จะชัดเจนนะครับว่า มีเหตุหย่าที่แท้จริง แต่เหตุไอ้พวกเนี้ยไม่สมัครใจมีเพศสัมพันธ์นะครับทะเลาะกันระหองระแหงเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องชีวิตประจำวันในครอบครัวเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยฟ้องหย่าเขาไม่ได้ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ย จะเป็นประโยชน์กับแฟนคลับนะครับจบในตอนที่470นะครับมาไวเคมช้านะครับ <laughs> ก็จบในตอนที่470ถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่470ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
If you miss a train I'm on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow 100 miles.